75 คนดูเข้ามาแล้วก็จัดของขวัญมาเลยนะ 9,999 ชิ้นนะอย่าลืมนะ ผมบอกเลย นะว่าอะไรรู้ไหม นะเขาไม่ยอมรับว่าจริงกับตัวเองทำแต่จริงๆแล้วเอาพูดตรงๆจะยอมรับไม่ยอมรับผลมันก็ปรากฏไปแล้วไงสำเร็จโทษไปแล้วสำเร็จคืออะไรมันมีตัวคลิป มันสำคัญมาก มันมีตัวหลักฐานเกิดขึ้นไอ้ตัวหลักฐานเนี่ยมันเป็นตัวสำคัญที่สุดเป็นตัวชี้คุณอยู่กับไซเบอร์เนี่ยคุณอยู่กับไซเบอร์คุณก็จะต้องใช้ไซเบอร์ให้เป็นเหนือฟ้ายังมีฟ้าครับใช่ถูกต้อง เหนือฟ้าก็ยังมีผู้คุมกฎไง ในนรกยังมีพญายมเลย นะมีพญายมราชหลวงตาอ๋อยอ่ะ แล้วไหนจะมีท่านปู่ท่านย่ามีพระเจ้าประเสริฐที่โกศลที่ไปเกิดเป็นท้าวเวสสุวรรณอ่ะพระเจ้าประเสริฐที่โกศลน่ะ มันมีเยอะแยะแหละกฎของมันมันมีในตัวของมัน เราเองเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาเหรอจะคิดจะไปสู้กับกฎแห่งธรรมชาตินะ สวัสดีนะครับนะ
เบื้องบนเราก็ไม่ธรรมดา
ใช่เบื้องบนเราก็ไม่ธรรมดานะสวัสดีครับท่านปู่ตาไฟนี่เรื่องจริง
เราจะรอดไหม
ยากมากเพราะว่ามันมีหลักฐาน มันมีหลักฐาน เรื่องรอดอะยาก ขอบคุณนะครับท่านปู่ตาไฟนะ อัคคีจักขุอคุจักคีนะครับนะนะคาถาหัวใจนะ อัคคีจักขุนะ ผมนั่งดูนะเมื่อก่อนนะศึกษานะ ปู่ตาไฟนี่ได้รับว่าเป็นภาคมหาโยคีของอะไรนะ ขององค์พ่อศิวะพ่อศิวะ แต่ในหลักมโนมยิทธิอ่ะพ่อศิวะหรือปู่พระอินทร์เนี่ย เป็นองค์เดียวกันนะเป็นพระอินทร์นะพ่อพระศิวะเนี่ยเพราะว่า หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเคยไปหาท่านท้าวมหาสมบดีพรหมแล้วท่านก็พูดขึ้นว่า ถามว่า พระศิวะนี่เป็นใครนะอยากเจอพระศิวะก็เลยไปหาปู่พระอินทร์พระอินทร์ก็แปลงให้ดูไง อันนี้พูดตามหลักความจริงนะ ท่านแล้วท่านก็ลงมาหาพระอินทร์แล้วพระอินทร์ก็แปลงเป็นพ่อศิวะให้ดู จริงๆแล้วเขาไกรลาสนี่ก็เป็นกฎเดียวกันนั่นแหละอยู่ในหมู่คณะเดียวกัน นะเอาว่าตามจริงเลย บางที ในฮินดูเขาอาจจะตีเป็นอีกอย่างหนึ่งในพุทธอาจจะตีเป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่โดยเนื้อแท้หัวใจความแล้วมันก็น่าจะเป็นแบบชนิดเดียวกันนะใช่ ละสิ อคี จักขุครับละสิ ละสีนะมีอคีจักขุ นะอันนี้ก็อีกบทหนึ่ง เมื่อก่อนผมก็เจออะไรนะอคีจักขุจักอขุจักคี เมื่อก่อนผมนั่งมองนะเอ๊ะบทนี้ก็ดีนะ แต่เขาเชื่อกันว่าปู่ฤาษีตาไฟเป็นมหาโยคี เป็นภาคหนึ่งขององค์มหาศิวะ แล้ว